สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็พามาเดินในสวนคุณตานะคะ ตอนนี้ก็ ใช้ติดสปริงเกอร์หนึ่งตัวนะคะ เมื่อเช้านี้ไม่ได้รดนะคะ เมื่อเช้าตื่นสาย เมื่อเช้าตื่นมาตั้งโมงเช้านะคะ เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับ นอน มาหลับตอนตีสี่เผลอแป๊บหลับไปยาวเลยนะคะ การทำงานที่ไม่มี เจ้านายทำงานของตัวเองก็จะดีแบบนี้นะคะ จะตื่นเมื่อไหร่จะนอนเมื่อไหร่ได้นะคะ อันนี้ก็ ทำแปลงตรงนั้นไว้หน่อยนึงนะคะ ก็ ไปเอาตาข่ายมาเกียมล้อมนะคะ เดี๋ยวน้องหมาจะเข้ามานอนนะคะ ตรงนี้ก็ เตรียมปลูก อันนี้ก็เอาต้น เล็บครุฑนะคะ เล็บครุฑ เล็บครุฑลังกานะคะ เอามาปลูกไว้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นฟักทองนะคะ โอ้ยอะไรกัดใบขาดเลย ฟักทองก็เริ่มเป็นเถาเลื้อยแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็ นี่ฟักทองเริ่มมีเถามียอดเลื้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องเอาน้ำหมักมาลดอีกนะคะ เมื่อกี้นี้ก็ลืมหิ้วมา นี่ ต้นชมจันทร์เมื่อวานนี้เด็ดไป เด็ดดอกตุมๆที่พอกินแบบนี้นะคะ นี่ ดอกสวยๆขาวๆ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ก็ ปล่อยให้เขาบานไว้สัก สองสามชุดนะคะ ก็จะได้เมล็ดพันธุ์ที่เราสามารถที่เราจะ ได้นำไปทำพันธุ์ต่อนะคะ นี่ค่ะ ส่วนแตงกวานี่ก็เมื่อเช้า เมื่อเช้าเดินออกมาเก็บไปได้สามสี่ลูกนะคะ ก็พอกินกับข้าวผัดนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะมะเขือ เจ้าพญา โอ้ย เริ่มแตกใบนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะได้เปิดน้ำลดนะคะ นี่ค่ะ เริ่มแตกใบแล้วนะคะ อีกไม่นานถ้าเพลี้ยไม่ลง โห เพลี้ย แมลงหวี่ขาวกับเพลี้ยกระโดดเยอะเลยนะคะมะเขือนี่เป็นอะไรที่ไม่ถูกโรคกับ เพลี้ยกระโดด เพลี้ยไฟ แล้วก็แมลงวันแมลงหวี่ขาวนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นสาคูจีนนะคะหรือว่าสาคูแดงนะคะ แมลงพยมได้มาสั่งไว้เตียนนะคะพอดีเลยไม่รู้ว่าเขากินตรงไหนนะคะ เลยวันก่อนนี่ค่ะมาขุดนะคะ พอดีเลยเมื่อเช้านี้ดูคลิปของ ช่อง เอส เค เอ็ม เกษตร Family นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวจะขุดไปปลูกต่อนะคะตอนแรกไม่รู้ว่าเขากินตรงไหนที่แท้เขากินหัวเง่านี้นะคะ นี่ค่ะหัวเง่าแบบนี้นะคะ บาลังพยองก็ได้แต่แกะแกะมาแล้วก็เอามาแทะตอนดิบๆนะคะอืมก็รู้สึกมันๆหวานๆก็ไม่รู้ว่าเขากินตรงนี้หรือเปล่านะคะ ก็พ่องจะเข้าใจ เดี๋ยวจะมาขุดนะคะในบ้านมีอยู่อีกหนึ่งกอนะคะกอใหญ่มาก เดี๋ยวจะทดลองไปขุดมาต้มนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพริก จินดานะคะที่บะแลงพยอมได้ขุดมาปลูกใหม่นะคะนี่ค่ะก็เริ่มโตให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะแต่ก็เริ่มจะรกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะต้อง เอาน้ำหมักมาลดนะคะ นี่ค่ะ ใบเริ่มจะมีเพลี้ยใบเริ่มจะหงิกนะเนี่ย ส่วนอันนี้ปลูกก่อนนะคะปลูกก่อนประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะคะ สงสัยจะต้องถอน ต้องถอนแยกหรือเปล่าเอ่ย เพราะว่า ปลูกตอนที่เราเพาะเราก็หยอดเป็นหลุมๆไปเลยนะคะ เราก็ไม่ได้แยกนะคะนี่ค่ะ เริ่มโตเยอะแล้วนะคะใบกำลังสวยแต่ก็รกนะคะถ้าไม่รกก็ตัวแมลงกินหมดนะคะ โหเอาใจยาก อันนี้ก็เป็นฝรั่งนะคะเป็นฝรั่งกิมจูนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคะน้าเคล ไม่รู้ว่าอันนี้ใช่หรือเปล่าที่เป็นปูเล่ก็ไม่รู้นะคะก็มาในถุงเดียวกันนะคะ อันนี้ก็ทำท่าเรืองๆเหมือนไม่รอดนะคะนี่ค่ะ ปลูกไม่เคยได้ผลดีเลยนะคะนี่ค่ะ ร้อยห้าสิบบาท ซื้อเมล็ดมา อุ้ยเนาะตัวอะไรเนี่ย มีเข่าด้วย นี่เห็นไหมคะ ตัวอะไรเอ่ยมีเข่าด้วยนี่ ตัวตะมุตะมิน่ารักเชียวกิน กินผักหรือเปล่าเอ่ย วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ของบ้านไร่วังพยอมในสวนคุณตานะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ